สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับที่เป็นเกร็ดความรู้ที่ทางสวนเนี่ยได้ทำแล้วก็เก็บความรู้ไว้ใน memory ในสมองนะครับอันน้อยนิดของเรานะครับเราก็จะมาฝากกันในวันนี้ว่า หลังจากที่มะม่วงแทงช่อดอกนะครับหลังจากที่เขา พร้อมที่จะทำผลตรงนี้แล้วจะทำให้เราเนี่ยได้ผลของมะม่วงออกมา ไว้รับประทานได้ตรงตามฤดูเนี่ย เราจะต้องมีการดูแลมะม่วงในช่วง ออกดอกอย่างไรนะครับคือมะม่วงเนี่ยหลังจากที่เรามีการหยุดการแตกใบอ่อนนะครับเริ่มกระตุ้นตาดอกเริ่มแทงตาดอกนะครับเราจะใช้ระยะเวลารวมๆนะครับประมาณ ถ้าเรานับเดือนจริงๆนะครับอย่างตุลาพฤศจิกาก็ธันวาเนี่ยจะเริ่มแทงแทงดอกนะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักหกสิบวันนะครับ ก็แบ่งออกเป็นพอกระตุ้นใบอ่อนนะครับเขาเรียกว่าบังคับใบอ่อนเสร็จใช้ระยะเวลาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับแล้วก็พอมาเริ่มแทงตาดอกก็จะครึ่งๆกันนะครับประมาณสามสิบวันก็จะเริ่มแทงตาดอกออกมาแล้วก็ต่อด้วยฉัตรตรงนี้ออกอีกประมาณสักสิบห้าวันก็จะเป็นฉัตรแบบนี้แล้วก็หลังจากนี้อีกประมาณสัก ไม่เกินสามวันนะครับดอกพวกนี้จะเริ่มบานนะครับซึ่งขั้นตอนการดูแลตั้งแต่เริ่มแทงดอกออกมาก็คือหนึ่งเราจะต้องมาสังเกตนะครับถ้าเรามีจำนวนต้นน้อยๆนะครับเราก็ต้องมาคอยดูว่า ช่อดอกของมะม่วงเราเนี่ยมันมีแมลงศัตรูพืชเข้ามารบกวนอะไรบ้างที่เช่นพวกเพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งสังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากมดที่มันจะเดินขึ้นมาด้านบนนะครับนั่นคือเพลี้ยแป้งจะมาอาศัยอยู่ตามช่อดอกเราก็ต้องมีการเอาพวกสารป้องกันเนี่ยมาจัดการไอ้พวกเพลี้ยแป้งพวกนี้ไม่ให้มันมาอยู่ที่ช่อนะครับแต่ถ้าเกิดใครน้อยๆก็สามารถหนึ่งใช้พวก น้ำผสมผงซักฟอกก็ได้ฉีดพวกนี้มดจะตายมดจะตายเพลี้ยจะร่วงนะครับแล้วก็จะทำให้เพลี้ยเนี่ยไม่มาอยู่สองก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับให้ได้ทุกๆเจ็ดวันเลย พอมันมีเขาเรียกว่าความเหม็นของมะม่วง ความเหม็นของน้ำส้มควันไม้นะครับ มาอยู่ที่ช่อมะม่วงไอ้พวกมดพวกเพลี้ยพวกนี้มันก็จะไม่เคลื่อนมา ยิ่งถ้าน้ำส้มควันไม้ไปโดนตัวมันเองเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยมีกรดอ่อนๆนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะมี สภาพที่เหมาะสมที่มันจะอยู่ต่อไปนะครับหลังจากที่พอพวกนี้เสร็จนะครับเราก็ต้องมีการดูแลในเรื่องของการให้แคลเซียมโบรอนเข้าไปนั่นเองเพื่อเสริมในเรื่องของการพอมันเขาเรียกว่าถ้ารังไข่สมบูรณ์นะครับการติดผลก็จะสมบูรณ์ไปด้วยพอมันเริ่ม ช่อบานเขาเรียกว่าช่อดอกเนี่ยมันบานให้เราหยุดก่อนนะครับ พอหยุดแล้วเนี่ยเรามาสังเกตว่าพอมันเริ่มติดผลเป็น หัวไม่ขีดถ้าหัวไม่ขีดนะครับเริ่มจนไปถึงเม็ดถั่วเหลืองเนี่ยเราเริ่มให้ในเรื่องของแคลเซียมโบรอนต่อทางดินเราก็บำรุงต่อในเรื่องของแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วก็ให้น้ำการให้น้ำของเราจะให้เป็นวันเว้นวันก็ได้อย่าให้จนชุ่มเกินไปให้ พอดีนะครับให้พอดีนะครับต้นหนึ่งเนี่ยก็ถ้าเรารอบต้นเนี่ยก็ให้ สิบลิตรต่อครั้งประมาณกะๆนะครับประมาณสักสิบลิตรต่อครั้งก็ฝักบัวสักสองถังนะครับให้ วันเว้นวันวันเว้นวันไปเรื่อยนะครับเพราะว่าอะไรพอเริ่มผลใหญ่เนี่ยเราให้ให้ทุกวันเลยนะครับจะให้เช้าเย็นก็ได้เพราะว่า ช่วงนั้นเองมันจะต้องการน้ำแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของการติดดอก เอ่อขออภัยนะครับการติดผลสมบูรณ์แล้วก็ผลเนี่ยมันจะไม่สลัดเพราะว่าอะไรพอมันมากระทบแรง ต้นมันเริ่มรู้ว่ามันเลี้ยงลูกไม่ไหวเนี่ยมันจะสลัดลูกทิ้งก็จะทำให้ผลมะม่วงเนี่ยมันร่วงเกลื่อนดินเลยแล้วก็ในช่วงของพอมะม่วงเริ่มใหญ่นะครับผมยกตัวอย่างใหญ่ประมาณไหนดี โตเท่าสักประมาณเหรียญบาทนะครับ ช่วงนั้นเองให้เน้นให้ในเรื่องของแคลเซียมบ่อยๆนะครับประมาณสักเจ็ดวันหรือสิบห้าวันก็ได้นะครับเราให้แคลเซียมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอะไร ผลมันจะแตกนะครับเราต้องให้แคลเซียมไปช่วงนั้นคราวนี้พอมันเริ่มโตนะเริ่มโตนะครับผลมะม่วงเริ่มเท่าสัก ไข่ไก่นะครับเราก็เริ่มคัดผลนะครับแล้วก็เริ่มห่อตรงนั้นไปนะครับซึ่งผมก็จะไล่ในเรื่องของ ตั้งแต่ติดช่อจนไปถึงห่อผลเลยก็การดูแลไม่ยากนะครับก็คือต้องเข้าใจเขาแล้วก็มาดูแลเอาใจใส่บ่อยๆ เราจะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลมะม่วงได้อย่างทั่วถึงนะครับมันก็จะทำให้มะม่วงเราเนี่ยติดช่อดอกได้สมบูรณ์นะครับวันนี้ก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากกันแค่นี้ก่อนว่ามันเริ่มมืดค่ำแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ สมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับส่วนสมาชิกเก่าก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันอย่างเหนียวแน่นและเข้ามาดู ทุกคลิปวิดีโอและมาให้กำลังใจกันทุกวิดีโอนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ